มันเทศต้ม อันนี้ขิงอ่ะสามารถใส่ลงไปในน้ำแล้วก็ต้มได้ แต่มันที่ปอกเสร็จเรียบร้อยล้างให้สะอาด ควรจะให้น้ำเดือดก่อน แล้วค่อยใส่เพื่อไม่ให้น้ำขุ่น ขิงถ้าหาซื้อได้ให้มากกว่านี้ยิ่งดี ยิ่งเผ็ด ยิ่งอร่อย ยิ่งเยอะ ยิ่งเผ็ด แล้วก็ใส่น้ำตาล หลังจากที่น้ำเดือด ตอนนี้น้ำที่ต้มขิงเริ่มเดือด หอมมาก ขิงจะหอมมาก ในขณะที่มันเทศ ก็หั่นเรียบร้อยแล้ว รอน้ำเดือดนิดนึง แล้วค่อยใส่ลงไป อย่าเร่งใส่อย่างนี้นะ ต้องรอน้ำเดือดแล้วใส่น้ำจะไม่ขุ่น แล้วก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องคน ให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่น้ำน้ำตาล น้ำตาลก็เตรียมพร้อมแล้ว ตอนนี้มันต้มเดือดแล้ว พร้อมใส่น้ำตาล กะเอาตามที่ชอบ เห็นไหมเราไม่คนเลย เราจะมาคนตอนสุดท้ายที่ใส่น้ำตาล ขนาดไม่ได้คนเลยน้ำยังเริ่มขุ่น พอดีแล้วแต่จิตชอบแบบน้ำใส แล้วก็คนนิดหน่อยพอ แค่ให้น้ำตาลละลาย บางคนบอกว่ากินมันต้มแล้วผอม ให้กินแทนมื้อเย็นได้เลย เพราะอะไร เพราะมันกินแล้วอิ่ม แต่ต้องกินแทนอาหารไปเลยนะ อย่ากินเป็นของเล่น สวัสดีค่ะ